สวัสดีครับ มาพบกับ Kru Ruslan ในวิชาคณิตศาสตร์ ป ห้า ep สิบสี่ นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง อ่ามุมภายในและมุมภายนอกนะครับอ่าเรามารู้จักนะครับ มุมภายในและมุมภายนอกนะครับอ่าถ้าพร้อมแล้วเรามาดูรูปตัวนี้นะครับอ่านะครับ เราพิจารณารูปต่อไปนี้นะครับ เราดูนะครับเส้นตรง อี เอฟ กับเส้นตรง จี เอช นะครับอ่าขนานกันโดยมีเส้นตัดคือเส้น ซี ดี นะครับเป็นเส้นตัด แล้วมุมภายในมุมภายนอกอยู่ตรงไหนนะครับ หลักการนะครับวิธีการดู มุมภายในคือมุมที่อยู่ในช่องตัวนี้อ่าเราเรียกว่ามุมภายใน มีมุมอะไรบ้างที่เกิดอ่ามีมุมสี่มุมสามมุมห้าและมุมหก ส่วนมุมภายนอกคือมุมที่อยู่ข้างนอก นี้ข้างนอกเส้นสองเส้นนี้นะครับ มีมุมอะไรบ้างมีมุมหนึ่งมุมสองมุมแปดและมุมเจ็ดอ่ามุมสี่มุมนี้เราเรียกว่ามุมภายนอกนั่นเองครับอ่ะง่ายใช่ไหมครับ ดูรูปก็ตอบได้ใช่ไหมครับ ต่อไปเรามาดูนะครับ ว่ามุมภายนอกและก็มุมภายใน มันก็จะมีอีกชื่อนะครับ เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางอ่ะเมื่อกี้เรารู้จักเรารู้จักแล้วมุมภายในใช่ไหมครับ นี่คือมุมภายในใช่ไหมครับ แล้วมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันอ่า นี่อยู่บนข้างเดียวกันสี่กับห้าเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด พอ สองตัวนี้สองมุมนี้มุมสามมุมหกเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง นะครับ นี่เราเรียกว่ามุมภายใน และก็ สามกับห้าเราก็จะเรียกว่ามุมภายในที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางสี่กับหกคือมุมภายในที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางนั่นเองครับ อ่ะพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยนะครับ เรามาดูตัวอย่างต่อไปอ่ะเส้นสองเส้นนะครับ เส้นตรง T เส้นตรงทนกับเส้นตรงปบนะครับ มีเส้นตัดขวางคือเส้นท ทนะครับ อ่ะมุมที่เกิดมุมภายในนี่ไงมุมภายในอยู่ข้างใน มีมุมสองมุมสี่มุมห้ามุมเจ็ดมุมภายนอกล่ะคือมุมที่อยู่ข้างนอกใช่ไหมครับ มีมุมหนึ่งมุมสามมุมหกและมุมแปด อ่าคือมุมภายนอกใช่ไหมครับ แล้วก็มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกัน ก็สองกับห้าเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันสี่กับเจ็ดเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันใช่ไหมครับ และก็สองกับเจ็ดเป็นมุมภายในที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวาง สี่กับห้าเป็นมุมภายในที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวาง อ่าเรียบร้อยใช่ไหมครับถ้างั้นเรามาดูนะครับมาดูกิจกรรมนะครับสี่ข้อให้นักเรียนดูนะครับ ให้นักเรียนตอบนะครับตอบอะไรนะครับมุมใดบ้างเป็นมุมภายในและมุมใดบ้างเป็นมุมภายนอกโจทย์ถามแค่นี้เองครับมุมภายในและก็มุมภายนอกเรามาดูอันแรกเลยครับครูขอใช้สีแดงเป็นมุมภายในและสีฟ้าขอใช้เป็นสัญลักษณ์ของมุมภายนอกนะครับเรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยอ่ะข้อที่หนึ่งมีเส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี นะครับและก็มีเส้น อี เอฟ เป็นเส้นตัดขวางนะครับอ่าแล้วมุมภายในที่เกิดขึ้นอยู่ตรงไหนอ่ามุมภายในใช่ไหมครับนี่คือมุมภายในมุมภายนอกล่ะครับนี่คือมุมภายนอกอ่าที่อยู่ข้างนอกแล้วมุมภายในมีอะไรบ้างครับอ่ามุมภายในก็มีสอง สาม ห้า แปดเป็นมุมภายในใช่ไหมครับและมุมภายนอกก็มีหนึ่ง สี่ หก เจ็ดเป็นมุมภายนอกตอบแค่นี้ง่ายไหมครับอ่าง่ายมากใช่ไหมครับต่อไปเรามาดูข้อที่สองข้อที่สองนะครับเขาบอกว่าอ่ามีเส้นตรง อี เอฟ และเส้นตรง จี เอช มีส่วนของเส้นตรงอ่า เจ ไอ เป็นเส้นตัดขวางมุมที่เกิดครับอ่ามุมภายในมีมุมอะไรอ่ามีมุมสามมุมสี่มุมเจ็ดและมุมแปดมุมภายนอกล่ะหนึ่ง สอง ห้า หกใช่ไหมครับเราก็สามารถเขียนสรุปได้เลยว่ามุมภายในมีมุมสาม สี่ เจ็ด แปดเป็นมุมภายในมุมหนึ่ง สอง สาม ห้า หกเป็นมุมภายนอกอ่ะนักเรียนบางคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับสงสัยว่าครูครับครูขาทำไมตัวนี้มีอะไรอยู่ข้างบนเขาเรียกว่าสัญลักษณ์อะไรอันนี้เราเคยเรียนแล้วตัวนี้เราเรียกว่าสัญลักษณ์มุมนะครับตัวนี้แทนคำว่ามุมนะครับอ่าโอเคไหมอ่าตัวนี้ข้างที่อยู่ข้างบนเราแทนสัญลักษณ์ว่ามุมมุมสามมุมสี่มุมเจ็ดและมุมแปดนะครับโอเค งั้นคือสัญลักษณ์มุม ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามนะครับ มีส่วนของเส้นตรง เค เอ็ม และส่วนของเส้นตรง โอ พี มีเส้นตรง เค แอล เป็นเส้นตัดขวาง มุมภายในที่เกิดขึ้น อ่า มี สาม สี่ ห้า หก และก็มุมภายนอกก็คือ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เราก็สามารถสรุปได้เลยครับ ว่ามุมภายในคือ สาม สี่ มุมสาม มุมสี่ มุมห้า มุมหก เป็นมุมภายใน มุมหนึ่ง มุมสอง มุมเจ็ด มุมแปด เป็นมุมภายนอกนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้าย มี อ่า ส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรง อาร์ เอส ส่วนของเส้นตรง ที ยู มีเส้นตัด มีเส้นตรง พี คิว เป็นเส้นตัดขวาง มุมที่เกิดขึ้น มุมภายในมีมุมสอง มุมสาม มุมหก และก็มุมเจ็ด มุมภายนอกล่ะ มีหนึ่ง มีมุมสี่ มุมห้า และมุมแปด เราก็สามารถสรุปได้เลยว่า มุมสอง มุมสาม มุมหก และมุมเจ็ด เป็นมุมภายใน มุมหนึ่ง มุมสี่ มุมห้า และมุมแปด เป็นมุมภายนอก โอเค เคลียร์ ง่ายไหมครับ อ่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ อ่ะ ถ้างั้นนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ทำแบบฝึกหัด อ่า วิชาคณิตศาสตร์ป ห้า เล่มสอง แบบฝึกหัด หกจุดเจ็ด หน้า สี่สิบสี่ เลยนะครับ อ่า ทำเสร็จส่งส่วนตัวมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ